นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เธอทั้งหลาย จงเพียรเผากิเลส อย่าได้เป็นผู้ประมาท เธอทั้งหลาย อย่าเป็นผู้ที่ต้องร้อนใจในภายหลังเลย นี้แลเป็นวาจาเครื่องพร่ำสอนพวกเธอทั้งหลายของเรา ผู้มากด้วยปริยัติ กับผู้อยู่ด้วยธรรม ธรรมวิหารี พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเล่าเรียนปริยัติธรรม คือ สุตตะ เคยะ เวยากรณะ คาถา อุทาน อิติวุตกะ ชาดกะ อภูตธรรมะ เวทัลละ เธอย่อมปล่อยให้วันคืนล่วงไป ละการหลีกออกเร้นอยู่ ไม่ประกอบความสงบใจในภายใน เพราะการเรียนธรรมนั้น ภิกษุนี้เรียกว่า เป็นผู้มากด้วยปริยัติ ไม่ชื่อว่าเป็นผู้อยู่ด้วยธรรม อีกประการหนึ่ง ภิกษุย่อมแสดงธรรมตามที่ได้สดับมาแล้ว ตามที่ได้เรียนมาแล้ว แก่ผู้อื่นโดยพิสดาร เธอย่อมปล่อยให้วันคืนล่วงไป ละการหลีกออกเร้นอยู่ ไม่ประกอบความสงบใจในภายใน เพราะการแสดงธรรมนั้น ภิกษุนี้เรียกว่า เป็นผู้มากด้วยการบัญญัติ ไม่ชื่อว่าเป็นผู้อยู่ด้วยธรรม อีกประการหนึ่ง ภิกษุย่อมกระทำการสาธยายธรรม ตามที่ได้สดับมาแล้ว ตามที่ได้เรียนมาแล้ว โดยพิสดาร เธอย่อมปล่อยให้วันคืนล่วงไป ละการหลีกออกเร้นอยู่ ไม่ประกอบความสงบใจในภายใน เพราะการสาธยายธรรมนั้น ภิกษุนี้เรียกว่า เป็นผู้มากด้วยการสาธยาย ไม่ชื่อว่าเป็นผู้อยู่ด้วยธรรม อีกประการหนึ่ง ภิกษุย่อมตรึกตาม ตรองตาม เพ่งตามด้วยใจ ซึ่งทำตามที่ได้สดับมาแล้ว ตามที่ได้เรียนมาแล้ว เธอย่อมปล่อยให้วันคืนล่วงไป และการหลีกออกเร้นอยู่ ไม่ประกอบความสงบใจในภายใน เพราะการตรึกตามธรรมนั้น ภิกษุนี้เรียกว่า เป็นผู้มากด้วยการคิด ไม่ชื่อว่าเป็นผู้อยู่ด้วยธรรม ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเล่าเรียนปริยัติธรรม คือ สุตตะ เคยะ เวยากรณะ คาถา อุทาน อิติวุตกะ ชาตกะ อภูตธรรมะ เวทัลละ แต่เธอไม่ใช้วันทั้งวันให้เปลืองไปด้วยการเรียนธรรมนั้นๆ ไม่เลิศล้างจากการหลีกเล้น ตามประกอบซึ่งธรรม เป็นเครื่องสงบใจในภายในเนืองๆ ภิกษุอย่างนี้แหลชื่อว่า ธรรมวิหารี ผู้อยู่ด้วยธรรม ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้มากด้วยปริยัติ เราก็แสดงแล้ว ผู้มากด้วยการบัญญัติ เราก็แสดงแล้ว ผู้มากด้วยการสาธยาย เราก็แสดงแล้ว ผู้มากด้วยการคิด เราก็แสดงแล้ว และธรรมวิหารี ผู้อยู่ด้วยธรรม เราก็แสดงแล้ว ด้วยประการฉนี้ ภิกษุทั้งหลาย กิจอันใดที่ศาสดาผู้เอ็นดู แสวงหาประโยชน์เกื้อกูล อาศัยความเอ็นดูแล้ว จะพึงทำแก่สาวกทั้งหลาย กิจอันนั้นเราได้ทำแล้วแก่พวกเธอทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย นั่นโคนไม้ทั้งหลาย นั่นเรือนว่างทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลาย จงเพียรเผากิเลส อย่าได้เป็นผู้ประมาท เธอทั้งหลาย อย่าเป็นผู้ที่ต้องร้อนใจในภายหลังเลย นี้แหลเป็นวาจาเครื่องพร่ำสอนพวกเธอทั้งหลายของเรา สาธุ